เอาออกด่วนสิ่งอัปมงคล ห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ระวังชีวิตล่มจม ทำมาหากินไม่ขึ้น อาจเป็นหนี้สินทั้งชีวิต ให้เราท่านน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ท่านได้ทำได้ถูกต้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ระวังชีวิตล่มจม ทำมาหากินไม่ขึ้น ผู้คนสมัยโบร่ำโบราณ มักมีความเชื่อต่างๆ หลากหลาย บางก็เพื่อกุศโลบายบางประการ เพื่อเอาไปสอนลูกสอนหลานของคนรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถือปฏิบัติมา และอีกทั้งอาจเพื่อเสริมมงคล และโชคลาภให้แก่ชีวิต สิ่งหนึ่งที่เราหยิบมาในวันนี้ คือเรื่องราวของขลังความเชื่อที่มีมาแต่ช้านาน คนโบราณนิยมมีและพกติดตัวไว้เพื่อเป็นสิริมงคล และแน่นอนว่ามีสิ่งของบางอย่างที่ไม่ควรมีด้วยเช่นกัน หากบ้านไหนมีจะสร้างความฉิบหายวายวอดให้กับบ้านหลังนั้น สิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็ดขาด ระวังชีวิตล่มจม ทำมาหากินไม่ขึ้น 1. ชูชก ชูชกคือพระเทวทัตกลับชาติมาเกิด พระเทวทัตก็คือคนเลวในสมัยพุทธกาลที่เป็นคนวางแผนจัดการพระพุทธเจ้า และโดนพระแม่ธรณีส่งลงนรก หากผู้ใดมีไว้ หรือได้มาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ให้นำไปฝังดินเท่านั้น หรือบริเวณจากชายตามถนน ให้คนเหยียบสะลงไปในนรก การบูชาชูชกเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เพราะพระพุทธเจ้าสอนให้บูชาบุคคลที่ควรบูชาสำหรับชูเป็นคนที่ไม่ควรบูชา ในคัมภีร์พระไตรปิฎกระบุไว้ชัดเจนว่า ชูชกเป็นบุรุษโทษ ไม่มีความดีสักข้อเลย ไม่ควรที่จะหยิบยกมาเชิดชูบูชา เราควรบูชาบุคคลที่เป็นมงคลแก่ชีวิต ไม่ควรยกย่องคนชั่วอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนทุจริต คดโกง เอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัว ไม่รู้จักพอ เป็นต้น ในที่สุดชีวิตชูชกก็ตายอย่างน่าสมเพชเวทนา เพราะกินจนท้องแตกตาย ปรากฏการณ์นี้สะท้อนภาพสังคมอันตกต่ำทางสติปัญญา จริยธรรม และคุณธรรม อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมแห่งการขอ ไม่อยากเป็นผู้ให้ และเรื่องนี้อาจารย์แม่ชีมุตติยาบอกว่า เราควรบูชาคนดี ผู้ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติ หรือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เราประพฤติปฏิบัติตาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เราควรยึดหลักอิทธิบาทสี่ ไม่ควรพึ่งพาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ การบูชาชูชกยังถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จ ต้องปฏิบัติตามคนดี ไม่ใช่ไปกราบไหว้คนไม่ดี หรือเอาอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนไม่ทำมาหากิน เอาแต่ได้ เจ้าเล่ห์ ปลิ้นปล้อน หลอกลวง นอกจากนี้อดีตชาติของชูชกยังเป็นพระเทวทัต ซึ่งเป็นผู้จ้องทำร้ายพระพุทธเจ้า ก่อกรรมหนักจนทำให้พระพุทธเจ้าห้อเลือด เนื่องจากการกลิ้งหินก้อนใหญ่ หมายฆ่าพระพุทธเจ้า และทำให้พระสงฆ์แตกแยก เป็นบาปกรรมที่ทำให้พระเทวทัตต้องถูกธรณีส่งลงไปชดใช้กรรมในอเวจีมหานรก ท่านววชิระเมธีได้ให้ข้อคิดเรื่องนี้ไว้ว่า การปลุกเสกรูปชูชกขึ้นมาเป็นวัตถุมงคล สะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมทางสังคมไทย ที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โดยผู้สร้างชูชกผลิตชุดคำอธิบายขึ้นมา อ้างว่าชูชกมีส่วนดีที่ทำให้พระเวสสันดรสำเร็จบำเพ็ญเพียรบารมี จนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล และตีความหนังสือไม่แตก เพราะฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชก หลังจากขอกัณหาชาลีได้แล้ว ชูชกมาร่วมงานเลี้ยง แต่ท้องแตกตายเพราะกินไม่รู้จักพอ ดังนั้นการบูชาชูชก คือการบูชาความโลภ คนที่ควรได้รับการบูชาคือพระเวสสันดร เพราะเป็นต้นแบบของผู้ให้ 2. กุมาร หรืออสุรกายที่เกิดจากการทำแท้ง วิญญาณเหล่านี้มีเวรมีกรรม ต้องไปผุดไปเกิดเพื่อชดใช้กรรม กุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพ และไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้ จึงไม่ควรนำมาอยู่ในบ้าน ท่านผู้ฟังคะ กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ที่มาของกุมารทองมาจากการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย หากเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้จะเรียกว่า หงส์พราย กุมารทองนั้นแรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกว่า ตายท้องกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำหาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณ ระบุถึงการทำกุมารทอง สรุปว่าต้องหาหญิงที่ตายท้องกลม แล้วประกอบพิธีกรรม ผ่าเอาศพทารกในท้องนั้น มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงมือลงรักปิดทองให้ทั่ว โดยเหตุผลนี้จึงเรียกว่ากุมารทอง ต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆ ได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธี และสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้า ไม้รักซ้อน หรือไม้มะยมบ้า ไปจนถึงโลหะ และสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วปลุกเสกตั้งจิตธาตุทั้งสี่ แล้วเรียกอาการ 32 ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่าเสมือนวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ต้องให้ข้าว ให้เซ่นสรวง และต้องเรียกกินข้าวด้วยทุกครั้ง และปัจจุบันก็มีข่าวได้ยินกันว่า มีการเอาเด็กมาดอง เพื่อจะทำเป็นกุมารทอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แต่อาจเป็นเพราะความเชื่อของคนไทยที่มีมานานเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงไม่สามารถห้ามไม่ให้คิดว่า เรื่องแบบนี้สามารถช่วยส่งเสริมให้พวกเขาอยู่ดีมีสุข หรือป้องกันภัยอันตราย แต่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ ของแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากลบหลู่เช่นกัน แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวเหล่านี้ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่งมงาย ต่อต้านเหตุการณ์นี้อย่างไร เรื่องของความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ขอแนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด อยู่ที่ตัวบุคคลควรใช้วิจารณญาณพิจารณาว่าควรหรือไม่ควร 3. ตั้งหิ้งพระบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะกับการตั้งหิ้งพระบูชา คือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบ และต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระมีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนา การตั้งหิ้งพระบูชาไว้เหนือขอบประตู ถือว่าเป็นจุดเสีย เพราะบริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังเคลื่อนไหว จะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้ที่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญ ท่านผู้ฟังคะ การจัดฮวงจุ้ยหิ้งพระจัดอย่างไรให้เหมาะสมสำหรับคนที่อยากตั้งหิ้งพระ และจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านหรือคอนโด เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัว วันนี้เราขอแนะนำดังนี้ 1. ตำแหน่งหิ้งพระควรหันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะเชื่อกันว่าทิศทางสวรรค์อยู่ทางทิศเหนือ ฉะนั้นหากคุณจะตั้งหิ้งพระ หรือกำลังสร้างหิ้งพระ ก็ควรจะอยู่ทิศเหนือของห้องรับแขก หรือทางทิศเหนือของบ้าน โดยพื้นที่ส่วนนี้สามารถวางพระพุทธรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ รวมทั้งกรอบรูปและยันต์ต่างๆ ได้หมดเลย 2. หิ้งพระควรหันหน้าไปทางประตู นอกจากควรจัดห้องพระหรือหันหิ้งพระไปทางทิศเหนือของบ้านแล้ว หิ้งพระและมุมไหว้พระของคุณควรอยู่ใกล้ประตูเข้าบ้าน โดยหันหน้าชนกับประตูบ้าน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ย ตำแหน่งนี้ถือว่ามีเรื่องดี และเสริมความเป็นสิริมงคลให้บ้านได้มากที่สุด ไม่ว่าคุณเองหรือแขกที่เดินเข้าบ้าน ก็ต้องแสดงความศรัทธาหิ้งพระก่อนเป็นอันดับแรก อีกทั้งการวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บริเวณนี้ ยังเชื่อกันว่าจะช่วยปกปักรักษาคนในบ้าน ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง
3. ต้องอยู่สูงและสะอาดสะอ้าน เมื่อตั้งใจอยากบูชาพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านแล้ว คุณก็แสดงความเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอย่างเต็มที่ด้วย โดยควรจัดหิ้งพระให้อยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย 5 ฟุต พร้อมกันนั้นก็ต้องหมั่นทำความสะอาดพระพุทธรูปและหิ้งพระเป็นประจำ 4. สถานที่ต้องโล่งกว้างและเหมาะสม ส่วนมากแล้วถ้าเป็นหิ้งพระมักจะอยู่บริเวณโถงของบ้าน หรือในห้องรับแขกที่มีพื้นที่โล่งกว้าง เนื่องจากเป็นส่วนกลางของบ้าน ที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอยู่บ่อยๆ พลังงานที่วนเวียนอยู่ตรงนี้ เลยต้องสะอาดและมีพลังด้านดีอยู่ค่อนข้างมากพอสมควร 5. ไม่ควรวางตำแหน่งหิ้งพระหันหน้าเข้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรูปพระพุทธรูป เครื่องรางของขลัง ยัน รูปปั้น และสัญลักษณ์หรือตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถือว่ามีพลังแห่งตัวเองอย่างแรงกล้า ฉะนั้นเราก็ควรจัดทิศทางในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หันหน้าออกไป เพื่อจะได้ใช้พลังงานด้านดี ครอบคลุมพื้นที่บ้านทุกตารางนิ้ว แต่ถ้าหันหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้าน หรือวางแอบอยู่หลังโต๊ะอาหาร โซฟา หรือปลายเตียง พลังงานในบ้านอาจตีกันให้วุ่นวาย ซึ่งหากต้องการแก้เคล็ด ก็ต้องทำด้วยการหาฉากกั้น หรือปลูกต้นไม้เป็นฉากขั้นเอาไว้ก็ได้ 6. หิ้งพระควรอยู่จุดกลางของบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว จุดศูนย์รวมของบ้านจัดเป็นหัวใจสำคัญที่ส่งผลกระทบถึงสุขภาพร่างกาย ความมั่นคง และความสุขของผู้อยู่อาศัยภายใต้ชายคานั้นๆ เราจึงได้แนะนำให้คุณตั้งหิ้งพระในจุดศูนย์กลางของบ้าน 4. เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้บ้านของคุณขาดพลังความสมดุล มีผลให้สภาพจิตใจไม่ปกติ โมโหหงุดหงิดง่าย และมักออกอาการเกรี้ยวกราดอยู่เสมอ ทำให้ขาดโชคลาภ หากมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ด้านหน้าบ้าน หรือด้านข้างของบ้าน พลังของคลื่นไฟฟ้าจะส่งผลต่อระบบโลหิตภายในร่างกาย ทำให้โลหิตหนืด เม็ดโลหิตอาจผิดปกติ เกิดโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคเรื้อรัง วิธีแก้ให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมาแขวนหน้าประตูบ้าน เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้าน ให้ห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า ปลูกต้นไม้ให้สูงบังเสาไฟฟ้า และติดธงชาติให้โบกสะบัด พัดพลังงานให้กระจาย ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ ขอบคุณค่ะ